มา
แปลงเป็นหญ้า เข้าบ้าน
อ่า
วิ่งไว้ ดักดักเออ ปัง ปัง มีอีก สวย มันลาดมึงอ่ะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ ล้มล้มมันล้มมันล้มมันล้มแล้วมันล้มแล้ว มีอีกตัวหนึ่งตรงเนิน
ไหนไอโบเหลือลูกเดียวไปก่อน
เหรียญเหรียญเหรียญมีเป้าชุบตู้ได้ขวาตู้ขวานะ
พลาดเดือนหนึ่ง
ตบมันไงไม่วิ่งไปตบมันไม่ทันไม่ทันแล้ว
ไม่ได้ จาก
น่าจะวิ่งไปชุบไอเนี่ย
โอ้เยอะเลย
มันเห็นมึงแล้วโดนอ่ะ ชุบมาแล้วด้วย
ไหนได้ไหนแล้ว
มาแล้ว ระเบิด
ไปเรียบ
ดักเลย ก้านไหนวอก็ได้อย่างนี้ไม่ได้แต่แนบซ้ายสอนยากยิงสวย ซ้ำ เดี๋ยวมันก็ชุบไม่ซ้ำอ่ะ มันปาเลยไปแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อย วิ่งขึ้นมาแล้ว
จ้า
วิ่งดักหน้า ขวา ขวา หลังมา เอ
อ่า
อขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน เร็วต่อเร็ว เออเออนั่นแหละสวย ปาระเบิดระวังนะ ระเบิดมา เอาใหญ่เว้ย มาแล้วเข้ามาในบ้านแล้ว
ไม่จบใช่ไหมเราเนี่ย
<laughs> ขวาอยู่ข้างนอก มาแล้ว
เลิกแล้วเรา มาอีกแล้ว
เฮ้ยอยู่ประตูอยู่ประตูอยู่ประตู ต่อระเบิด เหี้ยเอ้ยอ้าว มันโดนตีกระทะแล้ว
โอ้
ไอ้
แล้วสรุปซองหมดว่ะพี่วุฒิ
ตายมาตายมาวิ่งไปข้างหน้าเลยวิ่งไปเลยยาวๆ เออวิ่งไว้ ข้างหลังตามมาแล้ว
เดียวเม็ดเดียว เหลือเม็ดเดียวจริง
จุดเอ้ยระเบิดเอ้ยไม่โดน ขึ้นบน
เอ้ย เดี๋ยวมันหลุดแป๊บนึง อีเวน
<laughs> มึงอย่ามึงอย่า
ไอเลียม
เข้าบ้าน
เรียกใครทักแชทมิก
เข้าบ้านดิ เร็วๆขึ้นบน เก็บกระสุน โอ้ยเหี้ยลุ้นขี้แตกขี้แตน กระทะช่วยชีวิตมึงเออไม่ไม่มีกระทะตายแล้ว
จริง
กระทะยิงโดนกระทะแบบเยอะมากอ่ะ สวย สวย มันอยู่ตรงโขดหินตัวหนึ่งลงไปแล้วข้างล่าง แล้วก็ไอ้วอแดงขวา
ที่ไหนวะเนี่ย
น่ะ ไม่ล้มแต่มันอยู่นอกวงซ้ายอ้อมซ้ายแล้ว ชาร์จ สวย มาแล้ว แจ๋วเบเกอร์